สวัสดีค่ะ น้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะมื้อนี้พาออกมากินข้าวนอกบ้านเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งกันเลยค่ะว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพามากินข้าวกับหยังจ้า จ้ามื้อนี้แม่น้องวุ้นก็สิพามากินลาบดิบเด้อค่ะ เป็นก้อยตับดิบค่ะ จ้า สั่งอาหารแล้วเด้อค่ะก็สั่งไปหลายอย่างอยู่จ้าอันนี้เป็นจิ้มจุ่มเด้อค่ะ จิ้มจุ่มรวมค่ะ มีหมึกมีกุ้งมีหมูค่ะ อันนี้ลูกชายเด้อจ้า พามากินข้าวนอกบ้านจ้ามื้อนี้ ค่ะ น้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ มีผักมีเส้นมีหยังให้ล่ะค่ะ น้ำจิ้มมีน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มจิ้มจุ่มนะคะ อันนี้ตับค่ะก้อยตับ นี่ล่ะค่ะอาหารของเฮาก้อยตับนี่แม่น้องวุ้นมักขนาดเลยค่ะแซ่บ
แซ่บบ่ปอ
จ้า ก็มากินนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ตับล้วนๆเลยดิ
พ่อน้องวุ้นคุยเลยจ้าคุยคำใหญ่ๆเลยจ้าของมักเพิ่นเนาะจ้า มาค่ะมานี่ค่ะแม่น้องวุ้นก็มักเด้อจ้าตับมันสดหวานดีนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตับสดหวานดีขนาดจ้าคำใหญ่ๆเลยจ้า มาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะหม้อจิ้มจุ่มก็มาแล้วเด้อค่ะ หม้อจิ้มจุ่มมาแล้วนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิเริ่มเฮ็ดเลยเนาะค่ะเนาะเริ่มเฮ็ดให้ ลูกชายกับพ่อเพิ่นกินเลยเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะร้านนี้ร้านประจำค่ะคันมื้อใดคร้านเฮ็ดกับข้าวก็มานี่ล่ะค่ะเพราะว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะค่ะมันอยู่ใกล้บ้านค่ะ จ้า ชุดละ200เด้อจ้าจิ้มจุ่ม นี่ค่ะ บรรยากาศร้านก็ดีเด้อค่ะแต่ว่าก็บ่กล้าถ่ายเขาเจ้านำเนาะค่ะเนาะถ่ายเอาแต่โต๊ะเจ้าของขายดีจ้าร้านนี้ลูกค้าเพิ่นหลายจ้า คำใหญ่ๆเลยค่ะ ก้อยตับนะคะก้อยดิบจ้ะ ผ่านมาทางนี้ก็แวะมากินได้เด้อจ้า เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดไอ้จิ้มจุ่มให้พ่อกับลูกเพิ่นกินเลยเนาะค่ะเนาะ ได้ซดร้อนๆนำกันจ้า
เวลาพี่น้องบอกให้อะไรอีกเนาะบัดนี้เนาะ ไม่ลืมนะ
ตีไข่ใส่เนื้อใส่หมูใส่กุ้งเนาะค่ะจิ้มจุ่มเขาก็ให้เอาไข่ใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวลงกันเลยเนาะค่ะเนาะเอาเนื้อเอาหมูเอากุ้งลงในหม้อกันเลยจ้า นี่ค่ะ เอาลงเลยค่ะ หม้อฮ้อนแล้วเด้อค่ะ เอาลงเคิ่งหนึ่งก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าชุด200มันก็ได้จานหนึ่งจะเต็มจานได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นสิเอาลงเคิ่งหนึ่งก่อนนะคะเนาะ จ้า เอาเส้นลงค่ะ เอาเส้นลง เอาผักลงนะคะ เขาก็มีผักบุ้งผักกาดขาวกะหล่ำโหระพาให้เราเนาะค่ะ เราก็เอาลงเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปจ้ะ เขาเอาหยังให้ใส่ลงไปแล้วค่ะ
ใช่อะไรมันผ้าเขา
ใส่โหระพาหลายๆมันก็จะหอมเนาะค่ะ คนลงเด้อค่ะ ให้น้ำมันท่วม นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เขาเอิ้นจิ้มจุ่ม แม่น้องวุ้นสิบ่จุ่มกินจุ่มกินเด้อค่ะ เอาลงเที่ยเดียวก็กินเลยจ้ะ ปิดฝาไว้เลยจ้ะ ปิดฝารอ นี่ค่ะ เมนูที่สองก็มาแล้วค่ะ นมย่างค่ะ ไส้ย่างค่ะ ไส้อ่อนย่างนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ สองเมนูนี้แม่น้องวุ้นมักขนาดเลยจ้ะ
นี่เราเห็นไรนะเดี๋ยวไม่เห็นอะไร
หม้อเฮาก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ น่าจะสุกแล้วค่ะ
เป็นซ้ำ ไม่มีเบิด ก็ลองต่อละ
กินกันไปเรื่อยๆแล้วค่ะ พ่อกับลูกก็กินไป แม่น้องวุ้นก็เฮ็ดให้กิน นี่ล่ะค่ะ อยู่กันสามคนก็
อันนั้นไม่เห็ดได้ตัวมือว่าเฮ็ดของน้าสวะ
คันบ่ได้เฮ็ดกับข้าวก็ออกมากินข้าวนอกบ้านแบบนี้ล่ะจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ ไส้ย่างร้านนี้อร่อยนะคะ จ้า นี่ค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า หม้อก็สุกแล้วค่ะ ก็ตักกินไปนำ กินไปเรื่อยๆล่ะค่ะ บรรยากาศดี ริมทางจ้ะ
นะ
มาเด้อค่ะ มากินนำกันจ้า สดร้อนๆจ้า พ่อน้องวุ้นสดร้อนๆเลยจ้า อันนี้เป็นนมย่างเด้อค่ะ น้ำจิ้มแจ่วเพิ่นก็แซ่บเด้อจ้าร้านนี้
เจ้าว่าจะบอกเขา เจ้า
นี่ค่ะ ตักขึ้นมาเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ ตักกินได้เลยค่ะ ตักกินไปเรื่อยๆแล้วค่ะ แม่น้องวุ้นเป็นคนมักกินผักเด้อจ้ะ ส่วนเนื้อกับพวกกุ้งพวกหยังแม่น้องวุ้นสิบ่กินปานใดดอกค่ะ แม่น้องวุ้นสิมักกินแต่ผัก กินกันไปเรื่อยๆล่ะจ้า มีชุดสองที่แม่เอาน้องวุ้นเอาลงแล้วเด้อค่ะ ก็คนค่ะ น่าจะสุกแล้วจ้า จิ้มจุ่ม เทิงเล่นเทิงกินกับแม่นผู้นี้ล่ะค่ะนี่ ลูกชายเด้อจ้ะ เป็นพี่ของน้องวุ้นเด้อค่ะ พ่อก็กินจะหมดแล้ว แซ่บจ้ะ เพิ่นมักอาหารแบบนี้เด้อค่ะพ่อน้องวุ้น มักก้อย มักลาบ มักย่าง มักหยังจั่งซี้ล่ะจ้า ย้านเมียบ่ได้กินเนาะค่ะ ไส้ร้านนี้ก็แซ่บเด้อค่ะ อันนี้เป็นไส้ย่างเด้อค่ะ หอม มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ กินไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ได้หยังกินข้าวแลงเนาะค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา มากินนำแม่น้องวุ้นเด้อจ้า สดร้อนๆนำกันจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ